พี่น้องครับ ข่อยละเบื่อเบื่อพี่น้อง เบื่ออีหลี เบื่อพวกที่แบบว่าเชิญชวนให้เล่นการพนันแหม บางผู้บางคนทักเข้ามาว่า สนใจเล่นสล็อตหรือเปล่า สนใจเล่นบาคาร่าหรือเปล่า แทงบอลหรือเปล่า โอ้ย หันมันร่ำมันรวยน่ะหมู่เจ้าเล่นเองโลด อย่ามาเอิ้นข่อย อย่ามาชวนข่อยดอก การพนันนั่นน่ะ มันบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเจริญดอก เห็นว่าแล้วก็เลย มันบ่เฮ็ดให้ผู้ใดร่ำรวยดอกการพนันนั่นน่ะ บ่มีไผร่ำรวยญ้อนการพนันดอกพี่น้อง มันเป็นอบายมุข มันบ่ดี อย่ามาชวนข่อย ข่อยบ่มักเล่นการพนัน ข่อยเป็นผู้มีศีลธรรม อย่ามาหาเอิ้นข่อยเด้อ ผู้บางผู้บางคนทักเข้ามาเนาะ พี่ สนใจแทงบอลหรือเปล่า โอ้ย ข่อยเตะแต่บอล เบิ่งแต่บอล บ่มักแทงบอล การพนอกพนันนี่ข่อยบ่มัก เข้าใจบ่ ซื้อหลอกซื้อเลขจั่งซี้นั่นน่ะ อย่ามาชวนข่อย ร้อยคูณร้อย วุ้ย ว่าซั่น เออ งวดที่แล้วก็เจ็บพอแฮงแล้ว อย่ามาชวนข่อยเล่นงวดนี้อีกดอก เห็นว่าแล้วก็เลย โอ้ย น้อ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  <laughs> ว่าซั่น การพนันบ่เฮ็ดให้ชีวิตผู้ใดเจริญดอกครับพี่น้องครับ อย่าไปหายุ่งเกี่ยวอบายมุขต่างๆ เป็นสิ่งที่บ่ดีครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะการพนัน อย่าไปหาเล่นบาคาร่าคาร่า เอ่อ สลงสล็อตจั่งซี้ ผู้ข้าบ่แนะนำเลย อืม รู้แล้ว <laughs> กับอีกอันหนึ่งครับพี่น้องครับ มีคนทักเข้ามา อ่า พี่สนใจออกเดทกับสาวๆหรือเปล่า โอ้ย อย่ามาชวนข่อยออกเดทบ่ อันข่อยออกเดทข่อยก็หัวแตกเท่านั้นแหล้ว ว่าซั่น เออ เมียก็เอาค้อนใส่หัวข่อยเท่านั้นแหล้ว โอ้ย เนาะ กาเมสุมิจฉาจารา ข่อยเป็นผู้มีศีลธรรม ข่อยมีลูกมีเมียแล้ว บ่ต้องชวนข่อยไปออกเดทดอก เห็นว่าแล้วก็เลย โอ้ย ข่อยมันเข้าวัดเข้าวา มีศีลธรรม บ่ต้องชวนดอก เท่าใดล่ะ วุ้นแล้ว <laughs> โอ้ย อย่าไปหาเฮ็ดผิดลูกผิดเมียบ่ดีครับพี่น้องครับ ผมบ่สนับสนุนเลยนะฮะ บางผู้บางคนนอกใจเมีย นอกใจผัว ผมบ่สนับสนุน บ่ต้องชวนข่อยไปออกเดทดอกเด้อ อืม รู้แล้วซั่น อ่า แนวบ่ดีอย่าไปหาเฮ็ดครับพี่น้องครับ สนับสนุนให้ทุกคนทำแต่สิ่งดีๆครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ให้หน่อยนะครับ บ๊ายบาย